สวัสดีค่ะ อยู่กับครูน้อยฐานพัฒน์ช่อง Inner Source เช่นเคยนะคะ ในวันนี้ครูจะมาแชร์เกี่ยวกับกฎขั้นพื้นฐานข้อที่ห้า เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่ความสำเร็จในการขายหรือบริการทางโทรศัพท์นะคะ กฎข้อที่ห้านี้ก็คือการใช้คำพูดและน้ำเสียงของคุณนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าการพูดคุยทางโทรศัพท์เนี่ยเป็นการสื่อสารที่ไม่สามารถมองเห็นซึ่งกันและกันได้ ลูกค้ามองไม่เห็นคุณ คุณก็ไม่สามารถมองเห็นลูกค้าได้ คุณไม่สามารถที่จะแสดงหรือโชว์ภาพสินค้าหรือเอกสารให้ลูกค้าดูทางสายตาได้ แต่คำพูดของนักขายเองเนี่ยจะทำให้ลูกค้ามองเห็นภาพสินค้าของคุณได้ นะคะ และ ลูกค้าเนี่ย จะมองไม่รู้เลย ไม่เห็นเลยว่าคุณจริงใจในการพูดแค่ไหนและคุณก็มองไม่เห็นปฏิกิริยาของลูกค้านะคะ แต่หน้าที่ของนักขายก็คือจำเป็นจะต้องขาย คือนำเสนอสินค้าของคุณให้กับลูกค้าฟังนะคะ และฟังความคิดเห็นของลูกค้านะคะ และนักขายก็ต้องรู้ว่า คุณจะไปต่อแบบไหนนะ รู้ว่าในสถานสถานการณ์ในการขายเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะ สามารถที่จะควบคุมการสนทนาให้อยู่ในกรอบที่คุณสามารถมีอิทธิพลกับลูกค้าได้นะคะ และนักขายก็ควรจะรู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยควรจะยืนยันคำสั่งซื้อหรือว่าเรียกสั้นๆว่าปิดการขายนะคะ ในการสนทนาระหว่างบุคคลเนี่ยถ้าเป็น face to face เนี่ยนะคะ ก็คือมันจะมีสามภาษาที่สามารถสื่อสารกันได้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือภาษากาย นะคะ ภาษากายเนี่ยมีอิทธิพลในการสื่อสารแบบเจอหน้ากันนะคะ เช่นการแสดงออกด้วยท่าทาง สีหน้า ใบหน้า กล้ามเนื้อ อิริยาบถต่างๆ อย่างเช่น ลักษณะการนั่ง การยืน การเดิน การวางมือนะคะ รวมถึงการแสดงออกต่างๆที่ไม่ใช่คำพูด ยกตัวอย่างเช่น การปรบมือ การยกนิ้ว หรือว่าเวลาที่เราเขินอายเนี่ย หน้าก็จะแดง หรือว่าเวลาที่เรากลัวเนี่ย กล้ามเนื้อตัวเราก็จะสั่น หรือสายตาเนี่ย เวลาที่เราตั้งใจฟังอีกฝ่ายเนี่ย สายตาของคนที่เราสนทนาด้วย เราก็จะไม่ค่อยไปมอง ที่อื่น จะไม่หลอกแหลกนะคะ และภาษากายเนี้ยมีอิทธิพลในการสื่อสารกับคนที่เราสนทนาด้วยเนี่ยมากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ย เพราะมันจะมองเห็นภาพ สมองจะจำในเรื่องของท่าทางของอีกฝ่ายหนึ่ง และจะรับรู้ภาษากายได้มากกว่าคำพูด หรือจังหวะการพูดที่เราได้ใช้นะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือในเรื่องของจังหวะในการพูด โทนเสียง น้ำเสียง นะคะ จังหวะในการพูดเร็วหรือช้า มีการหยุดไหม มีจังหวะจะโคนในการพูดไหม ใช้น้ำเสียงอย่างไร อย่างเช่นน้ำเสียงทุ้ม น้ำเสียงต่ำ น้ำเสียงสูง น้ำเสียงดังนะคะ ซึ่งน้ำเสียงและจังหวะในการพูดเนี่ย มีอิทธิพลในการสื่อสารนะ ลองจากภาษากายอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นระดับเสียงของเราแผ่วเบา หรือเสียงดังนะ พูดด้วยจังหวะ ประโยคที่รวดเร็วหรือเนิบเนิบหรือช้าๆนะ ข้อที่สามก็คือคำพูดที่เราใช้ในการสื่อสาร นะเป็นลักษณะของคำพูดคำศัพท์อะไรที่เราใช้บ่อยๆ คำพูดแบบไหนที่เราใช้อธิบายพูดออกไปเห็นภาพหรือไม่ และจะมีอิทธิพลกับการสนทนาอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ดังนั้นการสื่อสารการทางโทรศัพท์เนี่ยมีอิทธิพลเนี่ยอยู่ที่ สองส่วนด้วยกัน นะคะ ก็คือ การใช้จังหวะ ในการพูด น้ำเสียง โทนเสียง นะ และคำพูดที่เราใช้ในการอธิบายกับลูกค้า มีอิทธิพลกับลูกค้าอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นการสนทนาทางโทรศัพท์เนี่ย นักขายเนี่ยต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสองส่วนนี้ เพราะเราไม่เห็นหน้า เราไม่สามารถเห็นอิริยาบถของลูกค้าได้ เราจึงใช้คำพูดและคำศัพท์และโทนเสียงเพื่อที่จะมีประสิทธิภาพ มีผลกระทบกับผู้ฟังนั่นเองนะคะ การสื่อสารทางโทรศัพท์เนี่ยจึงไม่ใช่แค่การเลือกใช้คำพูดที่ดี แต่ยังรวมถึงวิธีการพูดที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การพูดด้วยโทนเสียงที่เหมาะสมและจังหวะที่ช้าเร็วในระดับที่พอดี จะช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณพูดช้าๆและใช้น้ำเสียงที่เป็นมิตร ลูกค้าจะรู้สึกสบายใจและเปิดใจคุยกับคุณมากขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าคุณพูดเร็วเกินไป อาจทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่สามารถจำข้อมูลของคุณได้ ตามไม่ทัน หรือแสดงออกว่านักขายกำลังเร่งรีบอยู่ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่านักขายไม่ได้โฟกัสที่ลูกค้าเลย แต่โฟกัสไปที่อยากจะพูดอย่างเดียวนะคะ ต่อไปนี้ไปไปดูในส่วนของ moderation ในการสื่อสารวิธีการพูดน้ำเสียงจังหวะในการพูด เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนโทนเสียงจังหวะหรือระดับเสียง เพื่อช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น และน่าสนใจมากขึ้น อย่างเช่น การปรับโทนเสียง การพูดด้วยโทนเสียงสูงต่ำ เพื่อเน้นความสำคัญในการพูดนะคะ และการลดเสียงให้เบาลงเนี่ยนะ เมื่อต้องการพูดบางประโยคที่ต้องการความนุ่มนวล นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณลูกค้าคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของบริษัทเรานะคะ น่าสนใจมากๆเลย อันนี้คือเราใช้เสียงสูง แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้เสียงนุ่มนวล อ๋อ คุณลูกค้าคะ ฐานพัฒน์เนี่ยเข้าใจคุณลูกค้าเป็นอย่างดี ที่ได้รับประสบการณ์ในการได้รับฟังสินค้ามาแบบนั้น อันนี้ก็คือเพื่อแสดงความเห็นอกเห็นใจให้กับลูกค้านะคะ สองก็คือการปรับจังหวะในการพูด ให้นักขายเนี่ยพูดช้าลงในส่วนที่สำคัญ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยมีเวลาทำความเข้าใจ อย่างเช่นการพูดบทสคริปต์ของในเรื่องของการอธิบายรายละเอียดสิน- สินค้าที่เรากำลังนำเสนอ นะคะ อย่างเช่น เอ่อ คุณลูกค้านะคะ ประกันสุขภาพตัวนี้นะคะ เราสามารถใช้โรงพยาบาลได้ทั่วประเทศเลย หรือแม้กระทั่งที่ต่างประเทศ คุณลูกค้าเพียงยื่นบัตรแคร์การ์ดให้กับทางโรงพยาบาล เท่านั้นเอง อันนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยมีเวลาทำความเข้าใจไปกับเราทีละส่วนทีละส่วน นะ หรือถ้าสมมติว่าเราจะพูดเร็วในบางส่วนเพื่อสร้างความตื่นเต้นก็ได้นะคะ ข้อที่สามก็คือในเรื่องของ moderation ก็คือการใช้อารมณ์ในการพูดนะ ให้มีการปรับน้ำเสียงให้สอดคล้องกับอารมณ์ อย่างเช่นน้ำเสียงให้ร่าเริง เพื่อสร้างความน่าสนใจความสดใส หรือน้ำเสียงจริงจังเพื่อสร้างความน่าเชื่อถืออย่างเช่น ผลจากการ ตอบรับของสินค้าของบริษัทเรานะคะลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความสนใจกับสินค้าตัวนี้ และถึงขนาดขั้นรีวิวอยู่ในเรตติ้งที่ห้าเลยทีเดียวเลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้านะคะ วิธีการฝึกของนักขายนะคะ วิธีหนึ่งก็คือให้นักขายเนี่ยร้องเพลงที่คุณชอบมาสักเพลงหนึ่ง และลองใส่อารมณ์ไปกับเสียงเพลง ปรับระดับและโทนเสียง เนื้อร้องน้ำเสียงของคุณจะเปลี่ยนไป นะคะ ทีนี้พอคุณฝึกร้องเพลงที่คุณชอบปุ๊บ ให้นำมาปรับตอนที่คุณคุยกับลูกค้า ให้ใส่ความรู้สึกว่าสินค้าที่คุณขายเนี่ยมีความสำคัญ มีคุณค่าอย่างไรกับลูกค้า ดังนั้นน้ำเสียงของคุณเนี่ยจะดูจริงใจและจริงจังมากขึ้น ทำให้รู้สึกว่าน่าฟัง ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อสินค้าของคุณ นะคะ ในหัวข้อส่วนที่สองก็คือในเรื่องของคำพูด ให้นักขายเนี่ยเน้นในเรื่องของคำพูด เพราะคำพูดมี อ่า มีอิทธิพลกับลูกค้าเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้คำพูดที่เป็นมิตรจริงใจ นะ ใช้คำพูดหรือคำศัพท์ภาษาที่เข้าใจง่ายและเห็นภาพ นะคะ สอง ใช้เสียงเพื่อสร้างความไว้วางใจ สาม อย่าพูดเร็วเกินไป อย่าพูดพึมพำ อย่าตะโกน ให้หลีกเลี่ยงเสียงแหลม และหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาด้านลบ แต่ให้ใช้ภาษาเชิงบวก อย่างเช่นหลีกเลี่ยงคำว่าอาจจะบางที หรืออาจหรือว่าถ้า อ่า แต่ให้นักขายพูดอย่างมั่นใจว่า สินค้าชิ้นนี้จะทำให้คุณลูกค้าพอใจเป็นอย่างยิ่ง อย่างแน่นอน นะคะ หรือ เราอาจจะสามารถแก้ปัญหาให้คุณได้ คำว่าอาจจะอันเนี้ยไม่ควรใช้ แต่ให้พูดว่า ฐานภัทรทราบดีว่า สินค้าตัวนี้สามารถแก้ไขปัญหาให้คุณลูกค้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างเช่นอีกประโยคก็คือ ฐานภัทรหวังว่าคุณจะชอบสินค้าตัวนี้ คำว่าหวังว่าไม่ควรใช้ แต่ให้พูดว่าฐานภัทรมั่นใจเลย ว่าเมื่อคุณซื้อสินค้าชิ้นนี้ คุณจะชอบสินค้าตัวนี้มากๆเลย นะคะ อย่างเช่นอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าคุณตัดสินใจซื้อมัน คำว่าถ้า ไม่ควรพูด แต่ให้พูดว่า ฐานภัทรเชื่อแน่นอนว่า คุณลูกค้าต้องรู้สึกดีอย่างแน่นอน เมื่อคุณลูกค้าซื้อสินค้าตัวนี้ นะคะ เพราะมันตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าประการใดก็อธิบายลูกค้าฟัง นะ ดังนั้นเนี่ยให้นักขายสร้างภาพในจินตนาการเกี่ยวกับสินค้าที่คุณขาย ให้เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน นะ อย่างเช่น สินค้าที่คุณลูกค้าซื้อไปอ่ะ มันจะดีกับลูกค้าและคนในครอบครัวอย่างไร เพราะว่าการสร้างภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สมองเนี่ยจะจำมากกว่าคำพูด ยกตัวอย่างเช่น ดิฉันเชื่อแน่นอนว่า คุณลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าออกกำลังกายนี้ไปแล้วเนี่ยจะทำให้คุณลูกค้ามีรูปร่างที่สมส่วนฟิตขึ้น มีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น และคนในครอบครัวของคุณเนี่ยจะได้มีสุขภาพที่ดีกันทุกคนด้วย หรือถ้าเป็นสถานการณ์ในการขายประกันทางโทรศัพท์นะคะ ฐานภัทรเชื่อแน่นอนว่าความคุ้มครองนี้จะให้คุณค่ากับตัวคุณลูกค้าเอง และคุ้มครองคุณในยามที่คนที่คุณรักอ่ะต้องเข้าโรงพยาบาล โดยที่คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าให้เปรียบเทียบกับการมีประกันสุขภาพ เปรียบเสมือนการเก็บเงินในอนาคตอนาคตของคุณ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเอาเงินเก็บไปใช้ และเป็นการปล่อยให้บริษัทเนี่ยดูแลชีวิตของคุณลูกค้าเองนะ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เวลาที่เราพูดเนี่ยให้เราพูดเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของลูกค้า เพราะทุกคนแน่นอนเนี่ยก็ต้องมีความรักคนในครอบครัว ดังนั้นเท่ากับว่าเราให้คำมั่นสัญญากับลูกค้าว่าตัวเขาเองและคนที่เขารักจะมีสุขภาพที่ดี จะไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเงินว่าเราต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายอะไรในอนาคตในการเข้าโรงพยาบาลในแต่ละครั้งนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะการจินตนาการที่คุณพูดออกมาด้วยภาษาคำพูดและใส่ทางความรู้สึกไปให้เห็นภาพเนี่ยเป็นเสมือนเป็นภาพคำสั่งบังคับให้สมองของคุณต้องเชื่อฟังนะคะ และสุดท้ายเนี้ยครูน้อยเนี่ยขออนุญาตสรุปนะสองส่วนที่เราใช้ในการสื่อสารทางโทรศัพท์หนึ่งก็คือในเรื่องของการสื่อสารโทนเสียง จังหวะการพูดน้ำเสียง ซึ่งมีอิทธิพลกับลูกค้ามากถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนที่สองก็คือคำพูดที่เราใช้มีอิทธิพลกับผู้ฟังถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยการเป็นนักขายทางโทรศัพท์เนี่ยคุณต้องมีการพัฒนาสองส่วนนี้นะคะ ให้ฝึกโดยวิธีอาจจะเป็นการร้องเพลงที่เราชอบแล้วใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกนะจังหวะการพูดจังหวะการร้องขึ้นขึ้นลงลงและนำมาใช้ในการเชื่อมโยงการพูดคุยทางสนทนากับลูกค้าโดยใส่ความรู้สึกว่าเรารักลูกค้าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้สินค้านี้เอาไว้ใช้เพื่อที่เป็นประโยชน์อะไรกับอนาคตของลูกค้านะคะและสุดท้ายเนี้ยในคลิปนี้ครูน้อยหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะและอย่าลืมนำไปใช้ด้วยนะนักขายสามารถฟังคลิปย้อนหลังของครูน้อยทางช่อง Inner Source YouTube และ Podcast ได้นะ ในวันนี้ครูน้อยต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่มหัศจรรย์สำหรับทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ